สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเต๋านะคะ วันนี้นะคะ
กราบพี่เดือนงามๆนะคะ สวัสดีทีมงานกฤษดาแล้วก็สวัสดีลูกค้าที่มาดูไลฟ์สดของเราสองคนนะคะ
ค่ะ จ๋าสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
พี่เดือนกับน้องเต๋านะจ๊ะ วันนี้มากันกับ Altis เลยสามคัน
คันแรกก็คืออยู่ขวามือเต๋าจะเป็น
จ้ะ
Toyota Altis ปี สองพันแปด นะคะรองลงมาก็จะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นปี สองพันสิบสอง
ใหม่ขึ้นมาหน่อยนะคะ
อ่า ปี สองพันสิบสอง ก็จะเป็นตัวก่อนโฉม Altis New Altis
ถูกต้องถูกต้องก่อนเปลี่ยนโฉมใหม่ค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นปี สิบสี่ ขึ้น
ถูกสีขึ้นค่ะ
นะ อ่ะคันแรกที่เต๋ากับพี่เดือนจะนำเสนอนะคะ
ค่ะ
เอาคันแรกก่อน ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ ติดแก๊สเรียบร้อยแล้วพี่เดือน
จ้ะ
สภาพสวยสภาพเดิมแล้วก็ตัวนี้เป็น
อ่าฮะ
minor change แล้ว
จ้ะ
นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูกัน คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ลูกค้าขา
จัดเต็มฟรีดาวอ่าฮะฟรีดาวได้เลยใช่ไหมคะจ้ะ
กู้เต็ม อ่า ใช่ แล้วก็ผ่อนนานสุด แปดสิบสี่ เดือนผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันสองร้อย บาท
ถูกมากนะคะตัวนี้นะผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆเลยนะคะ
อืม เอ่อน้องตูนพามาดูโฉม โฉมหน้าก่อนนะคะ โฉมนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงปี สองพันสิบสาม นะคะ โฉมจะโฉมเดียวกันหมดเลยนะคะ ต่างกันแค่ไฟ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ไฟจะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นล้อแม็กแล้วเรียบร้อย
จ้ะแม็กเดิมนะคะ
นะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ มาเรียบร้อยมาพร้อมๆเลยพี่เดือน คันนี้มีสเกิร์ตมานิดนึง นี่
จ้ะ
เก๋ๆ
มีสเกิร์ตนะใส่สเกิร์ตมานะคะสวยงามเลยนะคะตอนนี้มีคิ้วข้างนะคะตอนนี้เป็นตัว CNG นะคะติดแก๊สจากศูนย์เลยนะคะติดแก๊สโรงงานนะคะระบบ safety ดีมากปลอดภัยแน่นอนนะคะ
นี่แก๊สออกห้างคือเขาจะหุ้มแก๊สมาอย่างดีถังแก๊สได้
ค่ะ แก๊สอย่างดีนะถังแก๊สมันแบบล็อกไว้อย่างดีเลยนะคะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรคือได้มาตรฐานแล้วก็วิศวกรเนาะเขาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะคะฉะนั้นตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็ได้รับมาตรฐานนะคะ
อือฮึ จ้ะ
ยืนยันจากวิศวกรแล้วได้ออปชั่นรุ่น E ได้ออปชั่นได้ภายในนะคะ ตัวนี้ก็คือถือได้ว่าออปชั่นเต็มเบาะหนังนะคะ สภาพสวยรถบ้านนะคะ ไม่มีริ้วรอยนี่นะคะสภาพสวยไหม
จ้ะ สภาพสวยมากนะเบาะนิ่มนั่งสบายเบาะหนังนะคะเบาะหนังดูแลง่ายรักษาง่ายนะคะกาแฟกาแฟหกนมเนมลูกหกเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้นะทิชชู่เช็ดนะคะผ้าเช็ดสะอาดเอี่ยมเลยนะคะไม่ต้องขัดต้องฟอกเลยบอกได้เลยนะคะตัวนี้และที่สำคัญนั่งสบายมากนะคะตรงนี้เนาะในรถเนี่ยเนี่ยแม้มีผ้ารองมีทุกอย่างนะแผ่นรองอ่าทุกอย่างมีครบหมดนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าพร้อมมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งนะเต๋ามาอีกที่อีกคันหนึ่งนะคะตัวนี้หน้าตาก็คล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลยนะคะตัวนี้
ค่ะ จ้ะ คันนี้หน้าตาคล้ายๆกัน
จ้ะ
ปีก็อ่อนกว่ากันหนึ่งปีตัวนี้จะเป็นปี
หนึ่งปี
สองพันสิบเอ็ดนะคะ
สองพันสิบเอ็ดค่ะ
ราคาต่างกัน สองหมื่น
จ้ะ
นะคะ ตัวนี้นะคะตั้งอยู่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ห้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันสิบเอ็ด
จ้ะ
โฉมเดียวกัน
G คือตัวท็อปเลยนะคะตัวนี้
อ่า รุ่น G คือตัวท็อป ตัวนี้ราคาพิเศษ สองแส นห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์เหมือนกันผ่อนได้นานสุด แปดสิบสี่ เดือนเหมือนกันพี่เดือน
อือฮึ จ้า
อ่าจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนได้นานสุด แปดสิบสี่ เดือนนะคะ อันนี้ถ้าผ่อน แปดสิบสี่ เดือนก็ตกอยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ สี่พันแปดร้อย บาทสภาพขนาดนี้นะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวพาไปดูกัน
จ้ะอ่ะเดี๋ยวดูสภาพกัน
อ่ะ รถจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้รถสีบรอนซ์เงินนะคะ สีดูแลรักษาง่ายแล้วก็มีมาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ตัวนี้แม็กขอบ สิบห้า นะคะ เครื่องเป็นเครื่องพันหกเครื่องดูโอเครื่องดูโอก็คือเครื่องประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ เครื่องประหยัดน้ำมันตัวนี้ติดแก๊สมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มีเอ่อ
ฮัลโหล
สปอยเลอร์ มีสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้มีสเกิร์ตมานะคะ ยางใหม่เหมือนกัน รุ่น G นะคะ จะเป็นรุ่นท็อปนะคะของ Toyota Altis นะคะ ตัวนี้จะเป็น Minor Change นะคะ Minor Change คืออะไรไฟก็จะเป็นไฟสีชมพูนะคะ
ค่ะ
ปี สองพันสิบเอ็ด ไฟชมพู ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายเหมือนกันก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น New Altis นะคะอ่ะ
ค่ะตัวนี้
แต่ตัวนี้จะเป็นแก๊ส CNG ออกห้างเหมือนกันนะคะ
ซีเอ็นจีใช่ค่ะออกห้างออกศูนย์มาเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวพาไปดูภายในกันเลยน้องตูน
ดูภายในกันเลย
คันนี้ไม่แสนหกนะคะ ถ้าเกิดคุณซื้อในราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้รถบ้านสบายใจนะคะ พี่เดือนข้างหลังเป็นไงบ้างคะ
ข้างหลังสบายมากนะเหมือนกันกับตะกี้เลยนะคะตอนนี้นะนั่งแบบว่าคือมัน body เดียวกันอะนะโฉมก็แบบโฉมใกล้เคียงกันอาหารนะคะตัวนี้แค่เป็นตัวท็อปกับไม่ท็อปแค่นั้นเอง option ทุกอย่างก็คล้ายๆกันหมดเลยนะคะตัวนี้เนาะเบาะหนังเหมือนกันนะคะนั่งนิ่มสบายเหมือนกันนะมีซองใส่เอกสารกระโปรงกระเป๋านะใส่ของใส่แบบเอกสารสำคัญของเราได้หมดเลยนะคะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ภายในตัวรถก็สะอาดเอี่ยมหลังคงหลังคานะไม่มีรอยควันควันเขม่าอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะตัวนี้บอกได้คำเดียวว่าสภาพดีมากๆเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะคะตัวนี้นะมาคันน้องนุชสุดท้องของเราคันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะวันนี้
ค่ะ ค่ะ คันสุดท้าย ไม่ได้ให้ทะเบียนนะคะ ลูกค้าค่ะทะเบียนลูกค้าขอคืนนะคันนี้อ่ะตัวนี้นะคะแบบราคาถูกสุดเลยนะคะ
อ่าฮะ นะ
สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็น Toyota Altis เครื่อง
จ้ะ
หนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดหกเอ้ยหนึ่งจุดแปดนะคะตัวนี้
ด้วยนะคะ หนึ่งจุดแปด
จ้ะ
อี ปี สองพันแปด คันนี้มาแบบถูกๆเลย เอาไปแบบถูกๆเลย
ถูกมาก
สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทตัวนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนได้นานสุด
สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะคะ
เจ็ดสิบสอง เดือนผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท
ถูกต้องค่ะนะคะได้ประหยัดเลยนะตัวนี้นะผ่อนถูกๆผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆเลยนะคะ
อืม ที่สำคัญตัวนี้นะคะ ใครที่ไม่อยากได้รถมีแก๊สก็อันนี้เลย
ใช่ตัวนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะ
ตัวนี้รถไม่มีแก๊สนะคะ
อ่าฮะค่ะ
สีบรอนซ์เงินสามคันเลยแล้วแต่ชอบเนาะว่าใครสู้ราคาที่เท่าไหร่จริงๆสภาพโฉมก็เหมือนกันสภาพเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นปี
อือฮึ ค่ะ
สิบเอ็ด สิบสอง ไม่ว่าจะเป็นปี ศูนย์แปดคันนี้
คือมันก็โฉมเดียวกันอยู่แล้วนะคะตัวนี้นะแค่ปีแค่จดช้าจดเร็วแค่นั้นออกก่อนแค่นั้นเองนะคะตัวนี้
ใช่แล้วค่ะพี่เดือน ค่ะ
นะแต่รถก็คือโฉมเดียวกันนะคะตัวนี้เนาะไฟเฟยบล็อกเดียวกันหมดนะคะตัวนี้นะสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนได้บล็อกเดียวกันหมดเลยอะนะคะตัวนี้นะคะอ่าฮะ
บล็อกเดียวกันเลยพี่เดือน คันนี้ได้ตัวท็อปด้วยนะคะ เป็นรุ่น
จ้ะ
หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันแปด นะคะ รุ่นท็อป
จ้ะ
ขับดีขับไว ขับพุ่ง ขับแบบ
อ่าฮะ
มันเป็นเครื่องพันแปดอะเนาะพี่เดือนเนาะ คือรถไม่เคยติดแก๊สนะคะ สภาพเดิมๆแต่สตาร์ทให้ดู เพราะว่าจริงๆ
อือฮึ
อุปกรณ์ภายในก็คล้ายๆกัน full option เหมือนกัน Altis เนี่ยเขาจะมาแบบออปชั่นเต็มทุกคันเลยนะ
จ้ะ อือฮึ
ออปชั่นเต็มจะต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆ multifunction อะไรพวกนี้แล้วก็เครื่องพันแปดพันหกเนาะ สภาพภายในก็เหมือนกันเบาะหนังทั้ง สาม คันเลยแล้วแต่ใครจะเลือกและทีเนี้ยสำหรับวันนี้เต๋าแล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์แล้วก็พี่เดือนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ
ถูกต้องจ้ะ จ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ